ถูกไหมฮะอันนั้นถ้าเสียงมันไม่ดีวันนี้อาจารย์ต้อง
ส่วนประกอบของพืชประกอบด้วย
ซีเรียสครับ ถ้าเป็น
หนึ่ง
องค์ความของอาจารย์เองจะดี
ราก รากเป็นส่วนประกอบของพืชซึ่งส่วนมากอยู่ในดิน มีลักษณะต่างกันออกไปตามชนิดของพืช และตามประเภทของราก รากพืชแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ รากแก้ว รากแขนง และรากฝอย หน้าที่ของราก รากมีหน้าที่ยึดลำต้น ดูดน้ำ ดูดสารอาหาร ส่งไปยังลำต้น ปลายสุดของรากจะมีหมวกราก พืชใบเลี้ยงคู่จะมีรากแก้ว ซึ่งทำให้หาอาหารและน้ำได้มาก ทำให้พืชสูงใหญ่และมีอายุยืน เช่น มะม่วง ขนุน กระท้อน ส่วนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวไม่มีรากแต่จะมีรากฝอย พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจึงหาอาหารและดูดน้ำได้น้อย พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีต้นขนาดเล็กและอายุไม่ยืน เช่น ข้าว ข้าวโพด หญ้าต่างๆ ลำต้น ลำต้นเป็นส่วนประกอบของพืชสูงจากรากขึ้นมา ลำต้นประกอบด้วยเปลือก ท่อน้ำ และท่ออาหาร หากเป็นพืชใบเลี้ยงคู่จะมีส่วนที่แข็งแกร่งเรียกว่าแก่น หน้าที่ของลำต้น ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ อาหาร ชูกิ่งก้านของพืชให้ได้รับแสงแดดอย่างทั่วถึง พืชบางชนิดจะมีลำต้นสูงใหญ่ บางชนิดมีลำต้นเล็ก กิ่ง กิ่งเป็นส่วนประกอบของพืชที่งอกออกมาจากลำต้น มีลักษณะคล้ายกับลำต้นทุกประการ มีหน้าที่ชูก้านใบของพืชให้ได้รับอากาศและแสงแดดให้ได้มากที่สุด ใบ ใบเป็นส่วนประกอบของพืชที่งอกจากกิ่ง ใบเป็นส่วนประกอบที่มีจำนวนมากที่สุด ในใบพืชจะมีส่วนที่เป็นสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์ หน้าที่ของใบ ใบมีหน้าที่ปรุงอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสง นอกจากนี้ยังทำหน้าที่หายใจในเวลากลางคืน โดยการดูดก๊าซออกซิเจนแล้วคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ดอก เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของพืช ดอกมีลักษณะและสีสันที่แตกต่างกันออกไปตามชนิดของพืช ประกอบไปด้วย ก้านดอก กลีบดอก กลีบเลี้ยง เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย ดอกมีหน้าที่สืบพันธุ์โดยการถ่ายละอองเรณูจากเกสรตัวผู้ไปยังเกสรตัวเมีย ทำให้เกิดการสัมผัสกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ผลและเมล็ด เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของพืช ผลไม้เจริญมาจากรังไข่ ด้านในของผลจะมีเมล็ดซึ่งขยายซึ่งใช้ขยายพันธุ์